เรื่องของการสร้างความสำเร็จความรวยวันนี้จิตกับใจต้องมาก่อน วันนี้ครูมี 3 ความลับในการสร้างความรวยมาให้กับพวกเราทุกคน 1. จิตคุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณอยากรวยแค่ไหน คุณอยากมีเงินเท่าไหร่ ถ้าวันนี้คุณไม่ตัดสินใจให้ชัดเจน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลย ไม่ได้ลงมือทำและไม่ได้อย่างที่คุณต้องการ ดังนั้น จิตของคุณต้องตัดสินใจให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการมีเงินมากแค่ไหน ตัดสินใจให้แน่วแน่และชัดเจน 2. ใจคือใจของคุณต้องไม่ต่อต้าน วันนี้หลายคนอยากจะรวย อยากจะประสบความสำเร็จ อยากจะมีเงินเยอะๆ แต่ก็ถามตัวเองว่าเราจะทำได้เหรอ เราจะรวยได้เหรอ แล้วมันจะมายังไง มาแบบไหน มันทำให้คุณเป็นหนึ่งคนที่ทำอะไร แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะการที่คุณสงสัยว่ามันจะมายังไง มันจะมาแบบไหน คุณจะรวยได้ไหม มันเป็นการต่อต้านการไหลเข้ามาของเงิน วันนี้มันจะมายังไง มันจะมาแบบไหน ช่างมัน คุณไม่ต้องไปสนใจ ขอเพียงแค่มันมาก็พอแล้ว และห้ามพูดว่าถ้าเพื่อเงินทำอะไรได้หมด หรือวิ่งไล่ล่าเงิน คุณต้องปล่อยวาง 3. ลงมือทำ วันนี้คุณต้องทำด้วยความสนุก ความสุข และรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณทำ หลายคนอยากจะรวย อยากจะหาเงินได้เยอะ ก็บอกตัวเองว่าเราต้องพยายาม ต้องทำงานหนักๆ ต้องทำมากกว่าคนอื่น วันนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จ ให้คุณลงมือทำด้วยความสนุกรู้สึกดี มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ทำสิ่งนั้นได้อย่างต่อเนื่องและยาวนานพอ เมื่อคุณลงมือทำด้วยความสนุกความสุขและคุณทำได้ทุกวัน มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่เก่งขึ้นและพัฒนาขึ้น และนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและเป็นหนึ่งคนที่สามารถสร้างเงินได้และรวยได้ นี่คือ 3 ความลับในการสร้างความรวยด้วยจิตที่คนรวยและคนสำเร็จทุกคนเขาใช้กัน